โอ้ย หล่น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 เอาเอาเอาขึ้นมาทำไม สดใส อืมนี่พี่น้องทำยังไงว้ายตัวคือเอา อืม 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 เพิ่นผู้ลางคนเพิ่นก็มักคำน้อยเนาะ เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นก็มักคำใหญ่เอา จัดไปพี่น้องค่ะเทิงใหญ่เทิงน้อยเนาะมื้อนี้ ให้ทุกคนค่ะ นี่ผู้ใดมักคำใหญ่ก็มานี่นี่นี่ อืม ตับก็งามพี่น้องค่ะหัวใจเด้อมื้อนี้ ใส่ เนื้อ ชิ้น แจ่ว ผัก แตนแตนแตน โอ้แห้งแล้งหลายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ปุณปุณพาเพลินจ้าพี่น้องมื้อนี้พามากินซอยจุคือเก่าค่ะมื้อนี้ มีเนื้อเนื้องามๆเห็นหุงบ่เนาะพี่น้องค่ะตับพี่น้องค่ะปะดึดปะดึดปะดึดปะนะตอนบักใหญ่บักเอฟโอ้ยสด ตับแล้วก็นี่หัวใจนะคะ พี่น้องค่ะ สามสิบกีบเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าอ่า มีพี่คนหนึ่งเพิ่นบอกว่ากินจุหัวใจให้เบิ่งแหน่พะนะค่ะพี่น้องเดี๋ยวปุณสิลองกินเบิ่งเด้อนี่ ไม่เคยกินเลยนะคะหัวใจสดนะ โอ้ยผักพี่ผักกับผักแกล้มเฮามีอย่างหลายเลยค่ะพี่น้องค่ะ มามากินบรรยากาศแต่แห้งแล้งค่ะคัก อืม ได้ได้ได้พี่น้องค่ะ แซ่บ อันนี้ก็ตับ อืม อืม หวานขนาดพี่น้อง เลยผักแพรวมาพร้อม เดี๋ยวไปหั่นจักบาทกันค่ะ อือ ว้าย เนื้องามพี่น้องค่ะ เนื้อส่วนนี้เนื้อลูกชิ้น ส่วนไส้ ไส้อ่อน
อืม ตับพี่น้อง ค่อยดี เห็นตับแล้วก็น้ำลายแตก ตอนโคโรเคเลพี่น้อง อืม
แอบไปซอยชั่วคราวพี่น้องค่ะนี่เนื้อ อืม ผักตีลังกา กินกับผักอีเลิศพี่น้อง คุณเลิศ อืม หอมค่ะ บ่มีไมค์เด้พี่น้องค่ะ ถือไปถือมาจักไปเฮ็ดไมค์เสียไสบุ อืม โอ๊ย หล่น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 เอาเอาเอาขึ้นมาทำไม สดใส อืมนี่พี่น้องคำใหญ่ๆว้ายโตคือเก่า อืม อืม เห็นหุงบ่น้อจ้ะมืดบ่เห็นเจ้าของใน ในกล้อง อืม แซ่บจนแสบปาก คักกว่าหน้าหนาวค่ะ ปากแตก <laughs> เอ้า ไปไสล่ะไส้ สุดสุด บ่เห็นเจ้าของในกล่องพี่น้อง ตับ อืม มันจอดมากค่ะ เนื้อ เนื้อเต้นดึงๆดึงๆอยู่เนาะพี่น้อง ไปเอาเพิ่นบ่ทันเฮ็ดแล้วอยู่ไหมค่ะ ว่าสิเอาบรรยากาศไปฝากก็แล้งแล้งพี่น้องค่ะ แห้งแล้งคัก นั่งทับส้นเจ้าของนี่ นั่งยองญ้อ แซ่บคือเก่า อืม มีพี่น้อง เบิ่งคำนี้ค่ะ หือ เพิ่นผู้ลางคนเพิ่นก็มักคำน้อยเนาะ เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นก็มักคำใหญ่เอา จัดไปพี่น้องค่ะ เทิงใหญ่เทิงน้อยแล้วมื้อนี้ ให้ทุกคนค่ะ นี่ผู้ใดมักคำใหญ่ก็มานี่ นี่นี่ อือหือ อืม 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 หวานสุดๆพี่น้องค่ะ ลำบากมันติดเหล็กเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ถ้าบ่ติดเล็บนี่ยำปื๊ดๆๆๆกลืนแล้วเด้อ ความลำบากของคนจัดฟันกินซอยจุ อืม กินหัวใจให้พี่เลาเบิ่งอีกก่อนค่ะ ผู้เพิ่นขอมา อันนี้เพิ่น พี่เพิ่นแถมให้เด้อค่ะ แถมหัวใจ แถมไส้อ่อนให้ อืม เดี๋ยวเพิ่น พี่ พี่แถมให้ไปลองเพิ่นว่า เอามาลองดูก่อน เดี๋ยวสิยกมาทั้งใจเลยค่ะ อืม ได้ ได้ค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ตับ ไต ไส้ พุง กินหมดแล้ว หัวใจ ไขหลัง กินหมดแล้ว อืม อืม ค่ะพี่น้องคะ อิ่มแล้วสิขอตัวไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ปุณปุณพาเพลินนะคะ พี่น้องคะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มือแดงบ่ล่ะคะ